กันเห็นใจพี่แอฟทักษอร ผมสงสารพี่แอฟมาก กันเผยความรู้สึกสงสารแอฟหลังต้องมาทำงานร่วมกัน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่ทั้งสวยและสตรองสำหรับสาวแอฟทักษอร ที่ต้องบอกว่าทั้งเก่งและพูดเพราะสุดๆ ล่าสุดแอฟทักษอรและกันกันตถาวรได้มาร่วมงานกัน ทำเอาหนุ่มกันอดไม่ได้ที่จะออกมาโพสต์ความในใจถึง ถึงพี่สาว โดยการโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า วันนี้ผมสงสารพี่มากที่ต้องทนกับคนสุภาพอย่างผม ดีใจมากที่ได้ร่วมงานด้วยกัน รู้สึกได้ว่าพี่พูดไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่านอกจากนี้แม่แอฟยังเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเลยว่า แอฟก็สงสารตัวเองค่ะ และยังมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ พูดไม่ทันเป็นเรื่องปกติ แต่มาเจอเรื่องติดเรทเนี่ยสิ โอ้โห เจอเรื่องติดเรทด้วย ฮ่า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  ไม่เป็นไรนะคะแม่แอฟ เจอคนสนุกกวนๆ มีสีสันในชีวิตดีนะคะ